สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ TalkingThailand นะครับพบกับคุณแขกและคณะปวิชาอาจารย์พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์และผมธีรัตน์รัตนเสวีจาก Voice TV นะครับบนทีวีดาวเทียมในช่อง 51 บนเคเบิลทีวีส่วนใหญ่ช่อง 21 รวมถึงบน Facebook นะครับ facebook.com/voicetvtalkingthailand และบน YouTube อย่าลืมนะครับไป Subscribe และกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดข่าวสารจาก Voice TV นะครับ
ครับ
รอกันมานานนะครับกับการเปิดสภา คือในช่วงโควิดเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
บรรดาฝ่ายค้านเขาอยากจะขอเปิดสภาสมัยวิสามัญใช่ไหมเพื่อที่จะ
ครับ
เปิดสภามันเพื่อถกปัญหาโควิดการแก้ปัญหาโควิดเพราะว่าถ้าเราดูในต่างประเทศเนี่ย สภาเขาก็ประชุมกันได้ในการที่จะ
อืม
ให้คนที่เป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นแต่ว่าของเราเนี่ยพอมีพ.ร.ก.ฉุกเฉินอยู่ในช่วงที่สภาพักพอดี
อืม ครับ
ก็ไม่มีการเปิดสภาเสียประชาชนก็เลยไม่ถูกสะท้อนขึ้นมาอย่างรัฐบาลเนี่ย
ครับ และรายการเราไม่มีรูปให้ดูฮะว่าตกลงเขาใส่หน้ากากอะไรกันยังไง
ที่ไหนฮะ
ที่สภาเนี่ย
สภา
เดี๋ยวมีภาพให้ดู
อยากเห็นเหลือเกินนะครับ
หนูก็คาดหวังว่าพวกเราทุกคนเนี่ยได้ดูการถ่ายทอดสดแล้ว
อ่า
แต่เหมือนที่พี่เก๋พูดนะคะ ต่างประเทศเนี่ยกฎหมายต่างๆเขาก็ยังผ่านนะคะ
ใช่
สภาตามปกติ
ใช่
เพราะงั้นอเมริกาจะได้เงินไปใช้กันได้ไง
ใช่อังกฤษอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียแคนาดาทุกคนใช้สภาในการที่จะออกกฎหมายแต่บ้านเรากลับเป็นการออกพรก.และเป็นพรก.กู้เงินคุณออกพรก.ไปก่อนแล้วถึงเอาพรก.นั้นเข้ามาในสภาไง
อ่า
ก็แปลกนะ
ก็มันเหมือนมัดมือก็คือถ้าอย่างนี้สมมติไม่ผ่านทำไง ก็กู้ไปแล้วเลย ใช่ป่ะ
ก็ คือถ้าบอกพรก.ถ้าไม่ผ่านคือที่ทำมาแล้วไม่เป็นไร
ก็ใช่ไงแต่ออกไปแล้ว
จะออกไปแล้ว
เออ
500,000 ล้านก็ปล่อยไปแล้ว50,000 ล้านอะไรเงี้ยซอฟโลน
อะไรอย่างนั้น
อะไรก็คือแบบคือเขาเรียกว่าเรื่องแจ้งเพื่อทราบ
ใช่
ถ้าว่าทางจดหมายราชการเนี่ย
ก็เนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ยประชุมที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่
แจ้งเพื่อทราบเฉย
ค่ะ
วันพุธจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยเป็นการแจ้งเพื่อทราบแบบที่อาจารย์พิษบอกเพราะว่า
ครับ
อภิปรายไปคือรัฐบาลก็บอกว่ามันต้องทำมันต้องทำมันต้องทำคือ
อาจารย์พิษ
ย้ำอยู่อย่างจุดเดิม
อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการยึดอำนาจผ่านโควิดได้ไหม
ใช่ก็
หืม ใช่
ใช่ไง <laughs> ใช่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูเนื่องจากว่าเป็นการประชุมสภาครั้งแรกในห้องประชุมใหม่ครับห้องประชุมชื่อว่าพระสุริยัน
ครับ อืม อืมอ๋อจะได้ร้อนฆ่าเชื้อ
ห้อง ร้อนฆ่าเชื้อโควิดได้
ประชุมเกิน20นาทีฆ่าเชื้อ
ใช่ซึ่งงานนี้นะครับก็มีการคัดกรองกันอย่างเข้มงวดนะครับทุกคนที่เดินเข้าอาคารจะต้องผ่านเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็มีบริการเจลแอลกอฮอล์ใครมีไข้จะไม่ให้เข้าอาคารเลยนะครับ
<laughs> โอ้เนี่ยแต่ละคน อ่า
ก็เขามีการเว้นระยะห่าง social distancing ด้วยนะให้สสนั่งเว้นระยะห่างหนึ่งที่นั่ง
ครับ ครับ
ก่อนเข้าสู่วาระเห็นว่าคุณชวนบอกว่าระหว่างที่คุณนั่งฟังให้ใส่หน้ากากยกเว้นเวลาตอนลุกขึ้นมาพูดให้
ค่ะ
ครับ
ถอดหน้ากากได้ นะครับ ซึ่งก่อนเข้าสู่วาระที่ประชุมได้รับทราบพระบรมราชโองการเปิดประชุมรัฐสภาพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ5คนนะครับแล้วก็มีการรับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งองคมนตรีรับทราบสารภาพสสพรรคอนาคตใหม่เข้าสังกัดภูมิใจไทย9คนพรรคชาติพัฒนา1ไทยพรรคชาติไทยพัฒนา1คนชาติพัฒนา1คนก้าวไกล54คนและรับทราบกรณีที่คุณอิทธิรัตน์จันทร์สุรินทร์สสลำปางเพื่อไทยถึงแก่อนิจกรรมนะครับแล้วก็เข้าสู่วาระการพิจารณาพ.ร.ก.กู้เงิน3ฉบับวงเงินรวม 1.9 ล้านล้านบาทครับ
ค่ะ ก็ เดี๋ยวนะคะแขกมีปัญหากับสคริปต์อ่านไม่ออกเลย
ไม่เป็นไรอันนี้คุณชวนก็พูดถึง
ผมเคยโดน
การก่อสร้างอาคารรัฐสภา
ครับ
ฝั่งสภาผู้แทนราษฎรยอมรับว่ามีบางส่วนเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ก็สามารถประชุมได้แล้วก็กำชับให้เลขาธิการสภาดูแลการก่อสร้างโดยไม่ต้องต่อสัญญาออกไปอีกนะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าช่วงนี้ที่มีการประชุมสภากันเนี่ยให้มีผู้ติดตามไม่เกิน2คน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ผู้ชี้แจงมาเท่าที่ทำเป็นเท่านั้นและขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบและสุจริต
ครับทีนี้มาดูทางประธานวิปรัฐบาลนะครับคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะครับกล่าวถึงการหารือกรอบเวลาการประชุมนะครับก็โดยจะประชุมถึงเวลา 2 ทุ่มทุกวันนะครับโดยรัฐบาลมีเวลาอภิปราย 24 ชั่วโมงแบ่งเป็นคณะรัฐมนตรี 11 ชั่วโมงสสรัฐบาล 11 ชั่วโมงเผื่อเวลาไว้อีก 2 ชั่วโมงฝ่ายค้านก็มี 24 ชั่วโมงนะครับรัฐบาลจะอภิปรายอะไรมากมาย
ค่ะ
ใช่
นะก็โอเค
ไม่แต่ว่าทำไม
นะ
คุณไม่อนุโลมให้การอภิปรายในสภาไม่ต้องเลิก 2 ทุ่มได้ไหม
ก็แขกพูดแล้วว่าเคอร์ฟิวสำหรับผู้ที่มีภารกิจเช่นหมอหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอะไรอย่างเงี้ยสสก็ควรจะได้รับข้อยกเว้นเคอร์ฟิวด้วยเช่นกัน
ก็นี่ไงมัน ไม่ใช่พี่แขกสสมันเป็นสิ่งไม่จำเป็นในสังคมไทยไงพี่แขกก็เขาไม่ใช่นักรบเสื้อกาวอะไรพวกนี้
อ๋อเหรอฮะ
อ่ะทีนี้เขาบอกอย่างนี้ด้วยนะ ว่าหากฝ่ายใดประท้วง ก็ให้หักเวลาฝ่ายนั้นนะครับแล้วก็วันที่31พฤษภาคมเวลาบ่าย 3นะครับจะลงมติพระราชกำหนดนะครับและลงมติพระราชกำหนดการและจะมีอีกอันหนึ่งก็คือพระราชกำหนดการประชุมฝ่ายสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีการ
ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นการประชุม e-conference เขาก็ลงมติกันในวันเดียวกัน
หมายความว่าต่อไปก็จะมีการ
อาจจะมีใช่
แบบนี้นะฮะคุณสุทินคลังแสงบ้าง
ใช่
ค่ะ
ฝ่ายวิปฝ่ายค้านบ้าง ก็กล่าวเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันโดยเสนอให้พิจารณาพระราชกำหนดทีละฉบับหากสมาชิกจะอภิปรายเชื่อมโยงพระราชกำหนดฉบับอื่นก็ให้อภิปรายได้โดยอนุโลมและขอให้ใช้วิธีการเลื่อนหรือพักการประชุมเพื่อจะได้ไม่ต้องเช็คองค์ประชุมในวันถัดไปนะครับโดยในชวนนะให้ทั้งสองฝ่ายไปตกลงกัน นะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มาชี้แจงนะครับพลเอกประยุทธ์
ครับ
จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมก็แถลงต่อสภานะครับก็ยอมรับว่าการระบาดของโควิดทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกชะงักงันหดตัวรุนแรงเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกติดลบ 1.8% นะครับ
ครับ
รัฐบาลก็พยายามทุกวิถีทางแล้วในการบริหารจัดการแหล่งเงินภายใต้กรอบงบที่มีอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันไม่พอนะฮะมีการใช้ทำพรบโอนงบก็ไม่พอ
ค่ะ
ครับ
อีกจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องหยุดยั้งสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดนะครับโดยเฉพาะการสร้างความพร้อมด้านสาธารณสุขรองรับวิกฤตที่เกิดขึ้นเยียวยาประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบตลอดจนฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังการแพร่ระบาดสิ้นสุดลงจึงคาดว่าต้องใช้เงินเร่งด่วน1ล้านล้านบาทจึงไม่สามารถใช้งบประมาณตามวิธีงบประมาณปกติได้
ค่ะแล้วก็ยืนยันนะคะว่าการใช้งบประมาณเนี่ยจะ
ครับ
เป็นการใช้โดยรักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศนะคะคำนึงถึงความคุ้มค่าและความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินกู้ซึ่งก็กำหนดหลักการสำคัญให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐแล้วก็ พระราชกำหนดนะคะทั้ง3ฉบับเนี่ยมีวัตถุประสงค์ด้านสาธารณสุขเยียวยาประชาชนและผู้ประกอบการรักษาสภาพคล่องจะให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลนมีการกำหนดเพดานเงินกู้ แล้วก็ให้คำมั่นสัญญานะคะว่าจะกระจายให้กับผู้ประกอบการรายเล็กอย่างทั่วถึง แล้วก็ชี้ให้เห็นความจำเป็นที่จะต้องตราพรก.การรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศความมั่นคงของประเทศการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโรคระบาดฟื้นฟูความเชื่อมั่นนะคะ ปรับตัวให้สอดคล้องกับการเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่แล้วก็ยืนยันค่ะว่าวงเงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยกระทบสัดส่วนหนี้สาธารณะนะคะร้อยละ
ครับ
57.96 ไม่เกินกรอบหนี้สาธารณะที่ร้อยละ 60แล้วก็จะเน้นแหล่งเงินกู้ภายในประเทศเป็นหลัก
ซึ่งเราก็ไม่ได้ปฏิเสธการกู้เงินมาเพราะทุกประเทศเขาก็ทำกันในการที่จะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบแต่ว่าสิ่งที่เราตั้งคำถามคือว่าคุณใช้งบเป็นล้านล้านบาทแบบนี้เนี่ยมันถึงประชาชนจริงหรือไม่ถามว่าประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการที่คุณปิดกิจการ
ครับ
แล้วต้องรอเงิน 5,000 บาทประกันสังคมจนบัดนี้ยังไม่ได้กันเลยอ่ะถ้าเกิด
แล้ว soft loan น่ะร้อยละ 2 คือ
ใช่
soft loan ที่ประเทศญี่ปุ่นออกมาตรการมาเยียวยาธุรกิจ SME ดอกเบี้ยติดลบนะคะ
ใช่ก็คือมาเอาไปเถอะ
<laughs> ดอกเบี้ยติดลบหรือดอกเบี้ย 0% แต่
ครับ
soft loan ของเราอะดอกเบี้ยร้อยละ 2แล้วผ่านไป1เดือนนะอาจารย์พิษในวงเงิน500,000 ล้านอะเพิ่งปล่อยกู้ไปแค่50,000 ล้าน
ก็ยังกลับไปตรรกะเดิมใช่ไหมว่าปล่อยกู้เฉพาะคนที่มีศักยภาพเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่เขาเนื่องจากว่าแบงก์ชาติไม่ได้ปล่อยตรงก็คือว่า ธนาคารพาณิชย์ไหนต้องการที่จะกู้ก็ไปเอาลูกหนี้มาแล้วก็มาขอเงินจากแบงก์ชาติแล้วก็ส่งไปซึ่งถามว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อ่า ก็นั่นไง ก็นั่นไง
แบงก์เอกชนก็กลัวเจ๊งไง
แบงก์ก็ต้อง กลัวเจ๊งไงกลัวหนี้เสียไงใช่ไหม
ก็ใช่ไง อืม
แล้วเขาต้องเลือกลูกค้าที่มีศักยภาพไปต่อได้
ใช่
ทั้งที่ถ้าเราไปดูในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปช่วยกับการจ้างงานทันทีจ่ายเงินเดือนให้อย่างน้อย
อืม
75% เลยแล้วคุณปิดกิจการไปนะแต่ว่ารัฐบาลอุ้มตรงนี้ซึ่งมันดีกว่าหรือเปล่า
หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องปล่อยกู้ให้กิจการเพื่อกิจการจะได้จ้างงานไว้ต่อ
ใช่ไง
อืม ก็นั่นแหละคือกำลังจะเจ๊งก็ดูว่าจะไม่รอดก็เลยยิ่งไม่ช่วย
แต่
ใช่ไหม
วัตถุประสงค์คือเขาจะให้คนไม่เจ๊งไงคะให้คนที่กำลังจะเจ๊งไปพยุงเขาไว้อย่าให้เขาเจ๊งเพราะว่า
อ่า อ่าต่อชีวิต
ถ้าเขายังไม่เจ๊งเขาก็จะรักษาลูกจ้างของเขาเอาไว้ได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจมันฟื้นหลังจากแก้ปัญหาเรื่องโควิดแล้วแก้ปัญหาเรื่องโควิดแล้วหลายๆประเทศนะคะพบผู้ติดเชื้อละ
ใช่ อืม
400-500 รายอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาเปิดเมืองแล้วนะคะของเราเจอ3รายที่อยู่ใน
อืม
state quarantine ไม่เปิดอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่าคุณไม่พยุงเขาไว้แล้วพอคุณกลับมาคลายล็อกแล้วเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจอันปกติเนี่ยเขาจะได้กดปุ่มแล้ว
อืม
start run กิจการต่อ
ใช่ ไปได้เลย
แต่อันเนี้ยค่ะ
อืม
เรา มี 500,000 ล้านเราช่วยไปแค่ 50,000 ล้านแล้วพอเปิดเมืองเกิดเปิด flight บินอะไรขึ้นมาจะกดปุ่มสตาร์ทเนี่ยแขกเปรียบเทียบอย่างนี้ค่ะว่าตอนนี้เหมือนทุกคนเอาตัวเองเข้าช่อง freeze แล้วพอแต่ freeze เนี่ยไฟมันต้องถึงหมายความว่าระดับความเย็นช่อง freeze เนี่ยต้องรักษาความสดของเนื้อสัตว์ที่เราเก็บเอาไว้ได้อาหารอะไรก็ตาม
อ่าอ่า อ่าแล้วคุณเอามา defrost เนี่ย
แล้วพอคุณเนี่ย defrost หมายความว่าคุณต้องให้เวลาเขาว่าอีก3เดือนเนี่ยเขาให้เวลา defrost ตัวเองแต่ปัญหาของเราตอนนี้ไฟในช่อง freeze มันตก
เออ
แล้วเปิดตู้เย็นเปิดช่อง
เนื้อเน่า
freeze ออกมาเนื้อมันเขียว
น่า
เออ
แล้วนี่คือธุรกิจ SME ตอนนี้
ใช่
คุณไม่จ่ายไฟให้เขาในขณะที่เขา freeze ตัวเองไว้อยู่ เนี่ย500,000 ล้านอ่ะคุณจ่ายไฟไปแค่ 50,000 ล้านเปิดช่อง freeze ออกมาอีกที SME เนี่ยเป็นเนื้อเขียวนะคะ
ใช่คือ
เน่าเอามาทำกับข้าวต่อไม่ได้แล้วนะ
นี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยก็ถึงมีการตั้งกองทุนที่เรียกว่าช่วยเหลือธุรกิจขนาดย่อยอย่างอเมริกาเนี่ยนะครับธุรกิจที่บอกว่าเป็น brick and mortar เป็น เรียกว่าร้านชามข้างบ้านนี่แหละนะ
อ่า
เขาให้ความสำคัญก่อนที่
ดักหญ้านั่นแหละคำไทยนั่นแหละอืม
เออ คือให้อยู่ได้เพราะว่าพวกนี้คือฐานรากของสังคมและถ้าพวกนี้เป็นอะไรไป
มันหล่อเลี้ยงการบริโภคไง
ใช่เราเลี้ยงการบริโภคไง
ทีนี้ผมก็รู้สึกว่า สิ่งที่มันจะอันตรายตอนนี้ที่เราอ้างกันเรื่องโรคหลังโควิดเนี่ยแล้วยังพูดกันไม่รอดเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่การเตรียมการว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเดียวแต่มันเหมือนกับถ้าเกิดเจอวัคซีนภายใน 2-3 เดือนข้างหน้าหรือปีหน้าเนี่ยแบบพี่แขกพูดเลยคือเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นแล้วว่าประเทศไหนมันไม่ได้
อืม
ประเทศไหนมันฟื้นได้ใช่ไหม
อ่ะเอาแค่ตอนนี้เนี่ย
อันเนี้ยคือเขาเรียกว่า
ใช่
มันจะวัดกันจริงๆและตอนนั้นทุกคนแทบจะหมดหน้าตักกันแล้วล่ะแต่ว่าใครอึดกว่า
คือเปิดช่อง freeze ออกมาดู
ใช่ใคร
เออ
เนื้อในช่อง freeze ประเทศไหนยังแดงอยู่
มันไม่รอดแล้วล่ะคนทั้งที่ตอนนี้เนี่ยจากสถิติซึ่งอ่านฟังกันทุกวันแล้วยังไม่ช่วยกันคิดเนี่ยก็คือว่า มันชัดเจนว่าปัญหาใหญ่ของการแพร่ระบาดโควิดมันมาจากต่างประเทศ
อืม
คือหมายความว่าถ้าเรายังบล็อกชายแดนได้บล็อกสนามบินได้เนี่ยคนอยู่ในเมืองเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้ว
ใช่และที่สำคัญคือ
ถูกไหมฮะฉะนั้นคืออันนี้ต้องยอมรับกันก่อนดิถ้าคุณจะไม่ยอมรับตรงนี้คุณบอกว่าคุณต้องทำให้ทุกอย่างคือคุณต้องฆ่าเชื้อโรค 100%
มันไม่ได้หรอก
3 เดือนโอ้โหคนเป็นเชื้อโรคไปหมดแล้วตอนนั้นอ่ะ
ไม่แล้วที่สำคัญคือคุณต้องการที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วบอกว่าต้องการให้คนไทยเที่ยวไทยอ่ะแต่ตอนนี้โรงแรมต่างๆเริ่มปลดคนกันมาตั้งแต่เมษาพฤษภาและถ้าเกิดโรงแรมเหล่านั้นต้องกลับมาให้บริการอีกมันจ้างคนไม่ทันนะแล้วก็สิ่งที่คุณสุขิตบอกว่าเนี่ยนะปลดคนออกมาเคยทำงานก็กลับไปอยู่ภาคการเกษตรบางคน
ใช่
เขาก็กลับไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกไงแล้วการจะเทรนคนกลับมาสู่อุตสาหกรรมแบบนี้อีกอ่ะ
ไม่ แล้วกลับไปสู่ภาคการเกษตรมันไม่ใช่ทุกคนจะไปปลูกข้าวปลูกทุเรียนพวงมณีขายกิโลละ 2,000 ได้เลยแล้วใช่เหมือนที่พี่เก๋พูดการเทรนคนนี้กลับมาที่เงินกู้1ล้านล้านนะคะมีอีก4แสนล้านที่จะเอาไปทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เออ ใช่
แล้วความกังวลใจของประชาชนอย่างเราซึ่งเป็นเจ้าของภาษีก็คือ4แสนล้านนี้
มันมีโครงการหรือยัง
โครงการเขาจะเขียนโครงการอะไรเข้าไป
ก็มันเหมือนกับว่า ก็นั่นไง
ใน4แสนล้านนี้
ก็นี่อาจารย์พิษคุยกับผมมาตลอดเลยว่ามันเหมือนกับว่ามีวงเงินมาก่อนแล้วค่อยเขียนเหมือนก็ค่อยเขียนขอโครงการอ๋อมีเงินตั้งอยู่400,000นะเดี๋ยวฉันค่อยไปขอออกมาซึ่งตรงนี้แหละมันเลยทำให้หลายฝ่ายเป็นห่วงว่ามันจะถูกเอาเป็นงบไปใช้ในการเกลี่ยของพรรคการเมืองต่างๆในการบริหารอะไรหรือเปล่าถูกป่ะ
อืม
พูดง่ายๆคือ มันจะกลายเป็นงบ ซื้อเสียงภายใต้นโยบายรัฐบาลหรือเปล่าเพื่อรองรับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ถูก
just in case มีการยุบสภา
อืม
คือต่อให้ซื้อเสียงอะปัญหาใหญ่ตอนนี้คือซื้อแบบมีประสิทธิภาพหรือเปล่าเขา
ใช่
อืม
เรียกว่า
เราไม่หมายเรื่องการซื้อเสียงนะแต่ซื้อแล้ว
คือซื้อด้วยเงินเฉยๆหรือซื้อแบบ programmatic คือ
ใช่
ซื้อโดยโครงการซึ่งมันทำให้เกิดสิ่งที่มันงอกเงยขึ้นมา
ใช
อื่ ม
ตอนนี้ฟังดูแล้วเหมือนกับตอนนี้คือตอนแรกก็ไม่ช่วยใครพอช่วยก็กระจายแจกกันจนแบบ
คือ
ยังไม่เห็นว่ามันมีผลอะไรกลับมา
ซื้อแบบแจกปลาหรือซื้อแบบแจกเบ็ดขอใช้วาทกรรมสลิม
อืม
<laughs> จะซื้อแบบแจกปลาหรือซื้อแบบแจกเบ็ด
อ่า
เราซื้อเสียงเราไม่ว่าถ้าซื้อแบบ แจกเบ็ดโอเคให้เขาไปตกปลาเองค่ะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าการออกพรกนะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตหลายอย่างว่ามันช่วยคนรวยหรือไม่หรือว่าไปช่วยนักการเมืองหรือเปล่าตัวพรกที่เป็น
ครับ
กองทุนตราสารหนี้ก็ไปช่วยเฉพาะบริษัทที่มีเครดิตมันไม่มีความชัดเจนแต่ว่าโอเคแหละทางผู้ว่าแบงก์ชาติก็ได้ออกมา ชี้แจงนะครับว่าการส่วนของพรกของแบงก์ชาตินะครับ
ครับ ครับ
ไม่ควรเรียกว่าเป็นพรกกู้เงินเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้รับเงินคืนกลับไปภายใน2ปีอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนเงินที่จะลงทุนผ่านกองทุน BSF ก็เป็นการให้ Bridge Finance ก็คือเป็นการให้เงินชั่วคราวเมื่อครบกำหนดก็เอาเงินมาคืนดังนั้นเท่ากับว่า 900,000 ล้านบาทตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยออกไปท้ายที่สุดแล้วมันเอาเงินกลับมาคืนนะครับนี่คือสิ่งที่ผู้ว่าแบงค์ชาติดร.วีระไทยเพิ่งโพสต์ Facebook เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแต่ว่าทางด้านคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสพรรคก้าวไกลก็พูดถึงท่าของนายกรัฐมนตรีที่เราจำกันได้ว่าประเทศไทยต้องชนะ
ค่ะ
นะ
ฮะ
ไปอ่านที่มาของว่าไทยชนะต่างๆมากมายนะครับบอกว่าคำว่าประเทศไทยหมายถึงประชาชนด้วยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าประชาชนชนะเหตุใดจึงมีภาพประชาชนยังไปเข้าคิวรับอาหารกล่องไปกระทรวงการคลังเพื่อสอบถามเรื่องเงินเยียวยาสิ่งเหล่านี้ไม่เรียกว่าชัยชนะแต่เป็นการได้มาบนสิ่งที่รัฐบาลยืนบนความทุกข์ของประชาชนเป็นการประกาศชัยชนะโดยประชาชนเป็นเครื่องเล่นนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วคุณวิโรจน์ก็บอกว่าพรรคก้าวไกลนะคะเห็นด้วยว่าจำเป็นต้องกู้แต่ปัญหาก็คือฐานคิดแล้วก็วิธีการจัดการเงินที่กู้มาแล้วก็วิกฤตครั้งนี้นะคะมันต่างจากวิกฤตต้มยำกุ้งโดยเฉพาะนะคะผลกระทบวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันไปกระทบที่คนรวยธุรกิจขนาดใหญ่แต่วิกฤตโควิด -19 มันซ้ำเติมเศรษฐกิจที่ของประเทศที่มันย่ำแย่อยู่แล้วหลังรัฐประหาร
ครับ
เป็นการพังทลายแล้วก็ผุกร่อนจากฐานรากการบริหารจัดการใช้จ่ายเงินกู้วันนี้จึงสำคัญมาก
ครับ
และเพื่อนะคะ ไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานในอนาคตการตัดสินใจวันนี้นะคะก็ต้องเป็นการตัดสินใจที่ต้องคิดเผื่อนะว่าเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเขาจะไม่มาชี้หน้าด่าเราทีหลังนี้ถ้ารัฐบาลทำงานเป็นเนี่ยเงินพรกเงินกู้3ฉบับจะต้องสอดคล้องกับพรบโอนงบปี63ร่างพรบงบปี64แต่ปรากฏว่าไม่มีการคิดก่อนกู้แต่จะกู้อย่างเดียวพอแก้ไม่ไหวเกินสติปัญญาก็ไปใช้อำนาจผ่านพรกฉุกเฉินที่จะใช้อำนาจอย่างไรก็ได้พิมพ์คำสั่งใส่กระดาษ
ครับ ครับ
A4 แก้ปัญหาแบบอันธพาลคุมซอยต้องไม่ลืมว่าพรกฉุกเฉินสั่งธุรกิจไม่ให้ขาดทุนไม่ได้เสกเงินให้ประชาชนที่สิ้นเนื้อประดาตัวเพื่อให้มีเงินไปใช้หนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางพรรคก้าวไกลเรียกร้องนะคะและฝ่ายค้านเรียกร้องก็คือต้องการให้ความร่วมมือนะคะให้สภาเนี่ยตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญค่ะติดตามตรวจสอบการใช้เงิน
ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับว่าถ้าคุณจะใช้เงินถึง1ล้านล้านบาท
อืม
มันต้องให้ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลตั้งกรรมาธิการวิสามัญร่วมกันมาดูการใช้จ่ายเงินไม่ใช่ว่ามันให้อำนาจกับรัฐบาลจะทำอะไรก็ได้ไงลองฟังเสียงคุณวิโรจน์ก่อนแล้วมาคุยกันต่อครับ
เรายังไม่คิดว่าจะเอา400,000 ล้านไปถลุง กับโครงการที่ห้อยท้ายด้วยสู้ภัยโควิดอย่างที่ผมนำเรียนท่านประธานไป รัฐบาลจะเหลือเงินอยู่อีกตอนนี้คือ 743,000 ล้าน ซึ่งสามารถจัดสรร 100,000 ล้านเอาไว้สำหรับภารกิจด้านสาธารณสุขได้ และยังมีอีก 643,000 ล้าน เอาไว้รับมือกับการล็อกดาวน์ที่จะเกิดขึ้น ทั้งการเยียวยาทั่วหน้า 3 เดือน อายุ 18 ปี 3,000 อายุต่ำกว่า 18 1,000 รวมแล้วใช้งบประมาณ 504,000 ล้าน เอาไว้สมทบค่าจ้าง 50% ให้ SME ไม่เกิน 5,000 บาทต่อคน 3 เดือน สำหรับลูกจ้างที่มีเงินเดือนไม่เกิน 30,000 เพื่อไม่ให้ SME เลิกจ้างพนักงาน ซึ่งใช้งบประมาณ 120,000 ล้าน และจัดสรรอาหารฟรีให้กับประชาชนภายใต้งบประมาณ 19,000 ล้านบาท พรรคก้าวไกลยืนยันครับว่าการกู้เงินเป็นเรื่องที่ต้องทำครับอันนี้ไม่มีข้อถกเถียงใดๆแต่สิ่งที่พวกเราติดใจคือทัศนคติของรัฐบาล ที่คิดแต่จะใช้อำนาจกับประชาชนคิดว่าตัวเองเป็นเจ้านายส่วนประชาชนเป็นบริวารกับพฤติกรรมที่พร้อมเป็นฟูกให้กับนายทุน ใช้งบประมาณแบบหารยาวมุบมิบตัดแบ่งเอาชิ้นเนื้อที่ดีไปแบ่งกันแล้วโยนเศษเนื้อข้างเคียงให้กับประชาชน สไลด์ถัดไปครับพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทนี้ มีทั้งสิ้นอยู่7หน้า คิดเป็นหน้าละ 1.4 แสนล้าน มี148บรรทัดบรรทัดละ 6,800 ล้านบาทมี 1375 ตัวอักษร ตัวกะลันตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ96ล้านบาท นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญครับที่พรรคก้าวไกล ยื่นญัตติด่วนขอให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการแก้ไขปัญหาภายใต้วิกฤตการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 และหากรัฐบาลยืนยันในความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณของตัวเอง ตามที่ปรากฏในมติครม.เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมอย่างใจจริง รัฐบาลต้องให้ความร่วมมือกับสภาผู้แทนราษฎรในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนี้
อย่างที่คุณวิโรจน์บอกไปนะครับว่าพรกกู้เงิน1ล้านล้านมีเอกสารเพียงแค่7หน้าแล้วทำไมคนที่เคยมาค้านพรบ2ล้านล้านที่บอกว่าเอาเงินพันไปถึงดวงจันทร์ได้เงียบกันหมดเลยละฮะ
เงียบมากเลยนะเงียบมาก
เงียบมาก
ไม่มีการตรวจสอบ
ไม่มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยการัน1ตัวตั้งแต่97ล้านบาทเนี่ย
7 หน้านี้เลยนะ 96 ล้าน
96ล้านบาท
ฟังแล้วก็แบบ คือ ฝ่ายค้านเขาเรียกร้องที่จะให้มีการตรวจสอบและร่วมตัดสินใจใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ของวันนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเขามองอย่างไร หรือเขาอาจจะมองว่าเขาใช้ไปก่อนแล้วค่อยมาพูดกันในสภา ซึ่งเขายกมือยังไงก็ผ่านเหมือนเดิม
อืม
นะครับ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อ่ะ
แล้วจริงๆกลับไปที่คุณวีระไทยเมื่อกี้ คือผมอ่านแล้วนะผมคิดว่า คำแถลงของคุณวีระไทยใน Facebook เนี่ย มันก็มีข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับ ก็คือว่าคุณวีระไทยเหมือนกับว่าพยายามจะอธิบายว่าไอ้เงินส่วนเนี้ยมันไม่ใช่เงินกู้ธรรมดา แต่ว่ามันเป็นเรื่องของว่าอย่าไปกังวล เพราะว่ามันเป็นเงินซึ่งเขาจะให้ธนาคารในประเทศไทยเนี่ยบริหารดูแลฉะนั้นไม่ต้องกังวล
อืม อืม
คำถามก็คือว่าสังคมเรามีความ เชื่อมั่นกับธนาคารแห่งประเทศไทยในการที่เชื่อไหมว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าใจปัญหาของคนจนน่ะ นึกออกปะคือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมักจะมีภาพลักษณ์ที่ดีในการรักษาเสถียรภาพ
ค่ะ
อืม
มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือแล้วก็เรียนแล้วก็มองคาดหวังว่าโอ้เนี่ยประเทศชาติเนี่ยที่เรามีเงินเก็บมาได้นานเนี่ยนะครับก็เพราะว่าธนาคารประเทศไทยเนี่ยใช้วิธีรัดเข็มขัด
ค่ะ อืม
อืม
ใช่ไหมจนกระทั่งก่อนจะมาฟองสบู่แตกนะแล้วที่เราเคยเรียนมา
อืม ค่ะ
ก็คือประเด็นคือโปรไฟล์ของธนาคารประเทศไทยคือเขาเป็น
เป็นคน conservative
conservative
เป็นอุโสมเฝ้าทรัพย์
อืม ใช
ใช่
่
อันนั้นนะคือผลงานดีคำถามแต่คำถามว่าธนาคารประเทศไทยจะทำงานเชิงรุกประเภทที่จะใจป้ำกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีโปรไฟล์นั้นหรือเปล่าไง
เออ นี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งแบงก์ชาติเลยไม่ปล่อยกู้เองแบงก์ชาติเลยต้องเอาแบงก์พาณิชย์ที่ตัวเองกำกับดูแลมันเป็นคนปล่อยให้ซึ่งถามว่าแบงก์ชาติจะรู้ได้ไงว่าวิธีการปล่อยกู้เนี่ยเขาปล่อยกู้แบบ
ใช่ไหมครับ
ที่ให้เป็นการต่อลมหายใจจริงๆถูกป่ะเออ
นั่นไง
ถ้าคือเรามีเงินตรงนี้500,000 ล้านน่ะแล้วแบงก์ชาติก็บอกว่าให้ไทยพาณิชย์อ่ะไปปล่อยกู้ให้หน่อยนะมันจะเป็น soft loan เพื่อช่วย SME มันจะเรียกว่า soft loan เหรอมันก็เหมือนกับมีเงินก้อนหนึ่งอ่ะแล้วธนาคารเอกชนธนาคารพาณิชย์เอกชนก็ช่วยเอาเงินนี้ไปบริหารสิ
อืม อืม
อืม
คือคำว่า
แล้วก็ฉันช่วยแล้วนะ soft loan อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือคำว่าซอฟท์โลนเนี่ยที่เราเคยได้ยินกันมาสมัยก่อนเนี่ยมันคือแทบจะเป็นเงินให้เปล่าอยู่แล้วอะ
ใช่
ใช
ใช่ไหมค่รับที่เวลารัฐบาลอื่นเขาเมตตาให้เราเดี๋ยวเพราะว่าเรามันน่าสงสาร
อืม
และเราดูไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเขาก็ให้
soft loan มันต้องอย่างนี้ดอกเบี้ยติดลบหรือดอกเบี้ย 0% ไม่ต้องชำระหนี้3
อ่า
ปีแรก
เออ
ใช่
อย่างเงี้
อะไรอย่างเงี้ย
ยค่ะเรียก soft loan ใครจะเจ๊งเนี่ยรีบมาเอามาเลย
เออพี่แขกพูดเหมือนนโยบายไทยรักไทยยังไงไม่ทราบ
ไม่แต่ว่าพอคุณให้กลไกของธนาคารพาณิชย์ไปปล่อยกู้
เงินกู้เกษตรกรอะไรเงี้ย
ใคร
เขา
ครับ
จะกล้า
จ้าเขาก็ต้องประเมินเรื่องความเสี่ยงอัตราเครดิตเออ
เพราะใครแบกมาใช่ไหมธนาคารไทยพาณิชย์เขาเป็นคนรับมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ต้องส่งคืน
ถูก ก็โยนเผือกร้อนมาไว้ในธนาคารพาณิชย์และธนาคารพาณิชย์ที่ไหนเขาจะอมเผือกร้อนเอาไว้กับตัว
ก็เนี่ยไง ก็คุณ ครับ ก็ใช่ก็เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ตอบแบบ
อืม
conservative เหมือนเดิมว่ารับรองเงินไม่หายไปไหน
ก็ไม่หายไง
คือประเด็นคือพี่เขาไม่ได้กลัวเงินหายเขาอยากรู้ว่าเงินมันงอกหรือเปล่า
เออไม่แล้วเงินไม่เงินมันถึงคนที่ต้องการจริงๆหรือ
ใช่ป่ะ
ใช
เปล่าไงเออ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวกองทุน400,000 ล้านกับการไปอุ้มตราสารหนี้อันนี้ก็มีคนตั้งคำถามว่ามันทำให้แบงก์ชาติเกิดความเอ็นเอียงหรือเปล่าเพราะแบงก์ชาติคุณต้องตั้งเป็นกลางแต่ว่าตราสารหนี้คืออยู่ดีอย่างเช่นบริษัทผลิต
สุดยอด
อะไรเนี่ยเครื่องดื่มสักอันหนึ่งเนี่ยออกหุ้นกู้มาแบงก์ชาติก็เอออันนี้น่าไปอุ้มไว้ก่อนนะอย่างเงี้ยมันใช้อะไรเป็นตัวตัดสินใจล่ะ
อ่า ครับ นั่นแหละและไอ้วิกฤตเศรษฐกิจปีต้มยำกุ้งมันก็เกิดจากอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าคุณตัดสินใจที่จะ
เออ judgment แบบเนี้ย
กู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ไปอยู่ที่ประเด็นว่าคุณเข้าถึงการตัดสินใจได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
เขาไม่ได้กลัวเงินหายเขาไม่ได้กลัวหนี้ศูนย์เขากลัวเงินไปอยู่ผิดคน
ไม่ ใช่เออ
นั่นแหละคือพอเราฟังแล้วเราก็เข้าใจว่าท่านแถลงนะคือ
เออ อืม
เราก็เชื่อว่าท่านไม่โกงหรอก
อืม
ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าคุณจะโกงไม่โกงประเด็นคือเฮ้ยคุณเข้าใจหรือเปล่า
ว่า เนี่ยแล้วก็เนี่ยท่านก็ไม่ต่อเป็นผู้ว่าอีกสมัยหนึ่งแล้วฉะนั้นท่านหมดอายุปีนี้แล้วอีก2
นะฮะ
ปีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ท่านพูดไปมันจะยังไงต่ออยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนช่วงหน้ามาดูเรื่องของความคืบหน้าในการตรวจสอบการหักโหคิว state quarantine ว่ามีจริงหรือไม่ขณะที่คุณภูมิธรรมเผยว่าร่วมกับคุณหมอพรหมินทร์และคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีตั้งวงหารือกับคนวงการต่างๆถึงแนวทางในการแก้ปัญหาประเทศอย่างเป็นทางการนัดแรกแต่ว่ายังไม่ใช่พรรคการเมืองสักครู่หนึ่งกลับมาใน Talking Thailand ครับ